แล้วใครจะเป็นคนเริ่มก่อนนะบริตนี่ไปเลย ว้าวมันคือโคลาฉันอยากดื่ม แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะ ให้ฉันช่วยนะบริตนี่ปวดเขินงั้นเหรอ ขอบคุณนะบริตนี่ฉันไม่คิดว่าเธอควรจะดื่มให้หมดในครั้งเดียวนะ ฉันเตือนเธอแล้วนะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ฉันบอกเธอแล้วนะบริตนี่ห้ามทำแบบนี้อีกนะ อ๋อ ใครต่อไปละมีอา มาดูกันดีกว่าว่าเธอได้อะไร โอ้มะนาวเหรอทำไมฉันต้องกินมะนาวเป็นภูเขาด้วยล่ะ แล้วจะทำยังไงดีนะ อ๋อนึกออกแล้ว มีมะนาวใช่ไหมงั้นก็มาทำน้ำมะนาวกันเลย แค่ต้องตัดมันเป็นครึ่งหนึ่งจากนั้น ก็เอามาใส่ในเครื่องบีบมะนาวแล้วก็บีบลงไปในแก้วแบบนี้ ฉันจะใช้มะนาวให้หมดเลยล่ะ มันทั้งง่ายและก็สนุกมากเลย ระวังด้วยนะมะนาวตกเป็นฝนนะโอ้ย โอ้โทษทีนะฉันทำมะนาวเสร็จแล้ว งั้นก็มาลองดูกัน เปรี้ยวจังเลยแต่ต้องดื่มให้หมดไม่เป็นไร ฉันทำได้ ไม่ฉันทำไม่ได้ ใช่ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าต้องเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้ทุกคนเปียกหมดเลยโอ้ขอโทษนะ จูลี่ตอนนี้ก็เปิดตู้เซฟได้แล้ว ฉันหวังว่าจะมีอะไรดีๆนะ นั่นอะไรนะเมฆเหรอ ฉันสัมผัสมันได้ไหมนะ หวังว่าจะไม่โดนฟ้าผ่านะ งั้นก็มาลองดู โอ้โห มันคือลูกกวาดละ มีลูกกวาดเยอะจังเลย ให้ตายสิดูสิ นี่ฉันไม่แบ่งเธอหรอกนะ ฉันได้ก้อนเมฆเพราะงั้นลูกกวาดทั้งหมดเป็นของฉันเอง จูลี่เธอแน่ใจนะว่าเธอกินลูกกวาดคนเดียวได้นะ แต่ก็ไม่เห็นต้องสงสัยเลยนี่คืออาหารปกติของเธออยู่แล้วล่ะ ฉันอยากได้ขนมเพิ่มนะ อะไรอ่ะไม่ได้แล้วเหรองั้นก็ ก่อนหน้านี้ฉันแค่แตะมันแล้วก็มีลูกอมตกลงมาล่ะ แบบนี้อาจจะได้ผลโอ๊ะมันได้ผลแล้วแต่มันเยอะเกินไป จูลี่เธอขอขนมเพิ่มเองนะสาวๆรีบกินเร็วเข้าตอนนี้จูลี่ยังไม่เห็นนะ ใครจะเป็นคนเริ่มจูลี่มีอาหรือบริตนี่ ไปเลย โอ้โหโทรศัพท์รุ่นใหม่ ฉันจะถ่ายรูปเยอะๆเลย จูลี่อย่าทำลายภาพของฉันนะ ฉันนี่สวยจังเลยแล้วพวกเธอดูอะไรกันล่ะมีอาเปิดตู้เซฟได้แล้วโอ้ใช่
What?
มันคืออะไรอะตุ๊กตาเหรอ อืมแต่ฉันไม่เล่นตุ๊กตามานานแล้วแต่ฉันจำได้ อืม งั้นก็มาลองกัน เกิดอะไรขึ้นกับฉันทำไมมือมันยังขึ้นเองล่ะ โอ้เป็นตุ๊กตาวิเศษจริงๆด้วยฉันควบคุมสาวๆได้แล้วล่ะ โอ้มีลายเยอะจังเลย จูลี่อยากเล่นสนุกกันมะ ดูสิตอนนี้ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ปล่อยมือฉันนะฉันกำลังคุยกับแฟนๆอยู่ นี่มันเพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นโทรศัพท์แตกแล้ว โอ้ไม่นะนี่มันโทรศัพท์ใหม่นะเนี่ยบริตนี่อย่าร้องไห้เลยแล้วก็จะเป็นไรต่อไปล่ะ จูลี่มาดูกันดีกว่าว่าในตู้เซฟมีอะไร ขนาดฉันยังไม่ได้เปิดฉันก็ได้กลิ่นเหม็นๆแล้วล่ะ หัวหอมเออฉันไม่อยากกินหัวหอมเธอต้องกินนะนี่มัน challenge ฉันกินเลมอนแล้วงั้นก็เป็นเธอต้องกินหัวหอม โอ้เธอไม่อยากกินงั้นเหรองั้นเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองกินให้อร่อยนะจูลี่ไม่ฉันไม่อยากกิน ว้าวจูลี่ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอชอบกินหัวหอมขนาดนี้ งั้นเอาอีกอันไหม โอ้ อะไรกันเนี่ย มีอาอย่าทำแบบนี้อีกนะ ดูเหมือนว่ามีอามีแผนอีกแล้วล่ะ โอ้นี่ไอเดียมันเจ๋งมากเลย จูลี่กับบริตนี่ก็ทำได้ดีมากเหมือนกัน โอ้แต่นี่มีอาเธอเล่นมากไปหรือเปล่านะ โอ้ ไม่เป็นไรกันใช่ไหมสาวๆฉันไม่เป็นไร เธอกำลังหาสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า อ๋อ สาวๆฉันขอเริ่มก่อนได้ไหมะ
Okay.
โอ้ขอบคุณ มีอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้นี่มันอาหารเด็กเหรอ ฉันไม่อยากกินนะฉันไม่ใช่เด็กแล้ว มีอาเธอต้องกินนะ โชคไม่ดีเท่าไหร่แล้วเข้าตักเร็วๆ เปิดไม่ได้งั้นเหรอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจูลี่จะช่วยเธอเอง อันนี้ช้อน กินได้แล้วล่ะ มีอาเธอไม่ต้องกลัวอะไรเลยเด็กกินได้เธอก็กินได้ หนึ่งช้อนเต็มๆเลยสำหรับแม่ นี่มันน่าขยะแขยงมากเลยอะ พอแล้วพอกันที จูลี่ตาเธอแล้วล่ะ ฉันรู้สึกว่าต้องมีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างในแน่นอน โอ้ว้าวมันคือทวิกซ์อะฉันรักช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ที่สุดเลย ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะลองนะ ฉันจะกินทุกอย่างเลย สาวๆไม่ต้องขอหรอกฉันจะกินคนเดียวล่ะแค่ฉันคนเดียว โอ้ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสามารถกินทวิกซ์ได้เยอะขนาดนี้ อ่ะฮะฉันกินทวิกซ์ได้เยอะมากกว่านี้อีกตอนนี้ตาเธอแล้ว แล้วฉันจะได้อะไร ขวดนมงั้นเหรอ งั้นก็มาลองกัน แปลกมากเลยแต่ยังไงก็ต้องลองบริตนี่เธอดูน่ารักจังเลยกับขวดนมนั่นนะเธอชอบดื่มนมมะ โอ้เกิดอะไรขึ้นล่ะ สาวๆอย่าเพิ่งตกใจนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้บริตนี่กลายเป็นทารกน้อยไปแล้วล่ะเธอกำลังร้องไห้เราต้องปลอบเธอนะ ฉันไม่มีน้องสาวแล้วก็ไม่มีน้องชายด้วยต้องทำยังไงเนี่ย แล้วถ้าแบบนี้ล่ะโอ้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  มันไม่ช่วยเหรอ งั้นต้องทำยังไงล่ะอ๋อไอเดีย อาหารเด็กยังไงล่ะ งั้นฉันจะป้อนสิ่งนี้ให้กับบริตนี่อ้าปากนะ โอ้เธอชอบมันใช่ไหมะดีจังเธอหยุดร้องไห้แล้ว โอ้ว้าวบริตนี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ ใครเป็นเด็กดีกันนะตรงนี้ ว้าวมี Pop It หลายอันเลย แปลกจังฉันว่ามันเสียแล้วฉันกดไม่ได้ แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ ฟีบี้หยุดดมได้แล้วมันกินไม่ได้สักหน่อย เธอผิดแล้ว Pop It อันนี้มันทำมาจากเยลลี่และมันก็อร่อยมากด้วย ว้าว โชคดีจัง เออมันไม่เหลือแล้วอ่ะฉันกินเร็วมากเลย เธอกำลังมองอะไรอยู่ล่ะตาเธอแล้ว บางที Pop It ของฉันอาจจะเป็นเยลลี่ด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่มันแข็งเกินไป มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก ไว้ช็อกโกแลตของโปรดฉันเลยแถมยังมีขนมอยู่ข้างในด้วย ฉันก็อยากลองบ้าง ฝันไปเถอะฟีบี้ฉันไม่แบ่งเธอหรอก
What?
มีอามีสีเต็มหน้าเธอเลย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันลบมันออกแป๊บเดียว
Yes!
อืมดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่ฉันกับข่าวดีฉันสงสัยจังว่า Pop It ของฉันทำมาจากเยลลี่หรือช็อกโกแลตนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทั้งคู่ มันคือ Pop It ของจริง เจ๋งเรามาเล่นกันเถอะ โอ้ยสนุกจัง ใช่เลยมาเล่นกัน ว้าวมันฝรั่งทอดกรอบนี่เป็นข่าวดีเลยแต่ทำไมเราถึงได้คนละกระป๋องล่ะ ไม่รู้สิแต่ฉันว่ามาลองกินกันเถอะ เป็นไงบ้างฟีบี้ ฉันไม่เข้าใจเลย มันตกลงมาใส่ตาของเธอจังๆนั่นตลกดีฉันไม่เห็นมีอะไรตลกฉันว่ากระป๋องมันว่างเปล่าแล้วล่ะ ยังดีที่อย่างน้อยฉันก็ได้กินสักอัน ก็แค่นี้แหละตาเธอแล้ว ถึงเวลามาดูกันแล้วว่าอะไรอยู่ในกระป๋องของฉัน ฉันหวังว่ามันจะเยอะกว่าของเธอนะมาดูกันเป็นไปไม่ได้กระป๋องมันไม่มีตูดอะไม่มีขนมด้วย แดนนี่ดูบนโต๊ะก่อนสิ มันอยู่นี่ไงฉันพลาดไปได้ยังไง ฉันว่ามันมีหลายชิ้นเลย และมันดีกว่าชิ้นเดียวแน่นอน ยินดีด้วย อืมเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันน่าจะสูดผงเครื่องปรุงเข้าไปน่ะฉันอยากจาม เออ ฉันจะจามตอนนี้เริ่มได้ เออฉันจามอีกแล้ว เธอเป่าขนมของเธอออกไปแล้ว เอาไม่นะมีอาอย่าทำพลาดเหมือนฉันนะเชื่อฉันเถอะฉันรู้วิธีจัดการกับอาหาร ว้าว มันเยอะขนาดไหนกันไม่จบสักที ในกระป๋องไม่เป็นร้อยชิ้นเลยว้าว เอิมเธอไม่ว่านะถ้าฉันจะลอง แน่นอนสิว่าอย่าเข้าใกล้ขนมของฉัน ฉันกินด้วยตัวเองได้เธอไม่ต้องช่วย ไม่อยากจะเชื่อเลยเธอกินมันเข้าไปหมดได้ยังไง ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ดูเหมือนมีคนสำลัก ถึงเวลาช่วยมีอากันแล้ว รอแป๊บนะฉันกำลังช่วยเธอเดี๋ยวนี้ ขอบคุณมากแดนนี่เธอนี่เพื่อนแท้เลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโค้กทำไมมันถึงพุ่งเข้าชนแบบนี้ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มีคิดแคทกี่อันกันเนี่ย ฉันว่ามันมีไม่เยอะนะแค่สิบชิ้นเองไม่เลวแต่ฟีบี้มีแค่อันเดียวเองขี้แพ้ แต่ฉันเชื่อว่ามันอร่อยเหมือนกัน ระวังหน่อยไม่เห็นต้องโยนขยะใส่ฉันเลย เอาว้าวช็อกโกแลตเป็นชั้นๆเยี่ยมไปเลยและฉันก็ชอบวอฟเฟิลมากๆเลย เธอทิ้งเศษมันใส่เรา โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะ ก็พวกเราจะเอาคืนที่หลัง <laughs> รอเลยแต่มีอาต้องกินช็อกโกแลตของเธอแล้ว ฉันว่านี่เป็นความคิดที่ดีเลย ว้าวเป็นวิธีที่เร็วและฉลาดมากที่เธอเอาที่ห่อออกเจ๋ง ก็พวกมันไม่มีประโยชน์ฉันสนใจแค่ช็อกโกแลต แต่ดูเหมือนว่ากินด้วยมีดและส้อมไม่ได้ งั้นฉันจะกินโดยไม่มีพวกมันละกันฉันมั่นใจว่าฉันทำได้โอ้รสชาติดีจริงๆนี่มันอร่อยเหาะไปเลยไม่มีอะไรหยุดฉันได้แล้วมันคือช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลกเลย มารยาทของเธอหายไปไหนนะมิอา เธอดูไม่เป็นเหมือนตัวเองเลยนะ โอ้หล่นมาอันนึง ต้องเอามันออกไปโดยด่วนฉันไม่อยากมีปัญหากับเธอ ถูกแล้วที่เธอกลัวแดนนี่ใครก็ตามที่พยายามจะขโมยขนมของฉันจะต้องถูกลงโทษ แดนนี่ ตั้งสติหน่อยสิ เธอยังต้องกินช็อกโกแลตอีกร้อยอันนะ ฟีบี้พูดถูกเริ่มได้แล้ว จะกินแบบธรรมดาไม่ได้เราต้องใช้วิธีพิเศษ นี่มันชุดช่างหรือเปล่า ขอบคุณฉันตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่เธอไม่เคยเห็นสิ่งก่อสร้างแบบนี้มาก่อนแน่ๆ มันดูมหัศจรรย์มาก ฉันต้องใช้บันไดเพื่อจะไปถึงยอด เยี่ยม มันคืออิฐก้อนสุดท้ายแล้ว และไม่ต้องขอให้ฉันลงนะเพราะวันนี้มันเจ๋งมากเลย ถ้าเธอไม่อยากลองก็ตามใจ มันยิ่งดีกับพวกเราเลย โทษทีนะแดนนี่แต่ตึกของเธอจะกำลังจะถล่ม ถล่มแล้ว เอาไม่นะเธอทำมันลงไปฉันพยายามหนักมาก มันไม่มีทางเลือกเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช็อกโกแลต และเราก็ไม่เสียใจด้วยมันคุ้มค่ามากไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กินขนมเยอะๆแบบนี้อีก ฉันอยู่นี่ หวังว่าพวกเธอยังไม่ได้คิดถึงฉันนะฉันรู้สึกวิงเวียนดีนะที่ฉันใส่หมวกกันน็อก เธอนี่ตลกจัง ในที่สุดฉันก็ได้เยอะที่สุดสักทีหมากฝรั่งหนึ่งร้อยห่อแต่พวกเธอล่ะได้กี่อันกัน แดนนี่ได้แค่อันเดียวเองตลกจัง ฉันไม่คิดงั้น ฉันว่าไม่เห็นมีอะไรตลกเลย ดูสิมันมีหมากฝรั่งหลายอันเลยในซองเดียว เยี่ยมไปเลย มีอาโทษทีฉันไม่คิดว่ามันจะโดนเธอ งั้นก็มาเริ่มกันเถอะ ฉันจะแสดงให้พวกเธอดูการกินหมากฝรั่งของจริงมันเป็นยังไง มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่ทิ้งขยะไปทั่ว เธอนี่เจ้าระเบียบชะมัดเธอไม่น่าตีฉันเลย เธอทำอะไรน่ะแดนนี่มันดูประหลาดมากเลย แต่มันสะดวกมากแค่ไม่กี่วินาทีฉันก็เอาหมากฝรั่งเข้าปากฉันได้หมดแล้ว และตอนนี้มาดูกันว่าฉันจะเป่าลูกโป่งได้ขนาดใหญ่เท่าไหน ว้าวเธอน่าจะทำงานในละครสัตว์นะ ฉันหวังว่ามันเป็นคำชมนะถ้าเป็นงั้นก็ขอบคุณมีอา เก่งมากมันเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของมีอาแล้ว ว้าวเธอเอาที่ห่อออกได้ภายในพริบตาเลยเจ๋ง มันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับฉัน แถมฉันยังดูดหมากฝรั่งเข้าปากได้ด้วยเหมือนที่ดูดฝุ่นด้วย ว้าวลูกโป่งลูกมันเริ่มเลยฉันว่าถึงเวลาเจาะมันแล้ว โทษทีนะมีอาแต่ฉันห้ามตัวเองไม่ได้นะ ไม่นะ เธอทำอะไรลงไปแดนนี่ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย น่าจะเป็นเพราะหมากฝรั่งปิดตาของเธออยู่นะสิ ดูเหมือนมีอย่างอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับฉัน นี่มันฝันร้ายชัดๆฉันต้องเอามันกลับขึ้นที่เดิม มันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ ฉันไม่สนความผิดของเธอแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ถึงเวลาบริหารกล้ามเนื้อปาก ระวังหน่อยฟีบี้เธอเกือบทำโต๊ะพังเนี่ย ฉันกะกำลังพลาดไปนะ แต่พอดีฉันกำลังรีบเอาที่ห่อออก โทษทีนะ ปากเธอเป็นยางยืดเหรอมันเก็บอาหารได้เยอะขนาดไหนกันนะ ไม่เอานะมันปกติมากเลยไม่ใช่เรื่องยาก ฟีบี้เธอกำลังจะไปไหน หยุด ฉันจับเธอไว้ได้แล้ว แดนนี่ไม่มีประโยชน์แล้วลูกโป่งของเธอมันใหญ่เกินไป แต่ยังมีทางออกอยู่นะเธอต้องยิงลูกโป่งให้แตก เออเป็นความคิดที่ดีเลยฉันว่าฉันทำได้ เออเธอยิงพลาดอะ ขอฉันลองหน่อยเธอแน่ใจเหรอ ลูกโป่งฉันแตกแล้ว มันได้ผลแต่ตอนนี้เธอกำลังตกลงมา โอ้ฉันพยายามจะรับแล้วนะ เธอพลาดอีกแล้วโทษทีฉันพยายามเต็มที่แล้ว ขอบคุณ หืมใครมาเคาะประตูนะ เดี๋ยวฉันไปเปิดเอง สวัสดีไง นี่เงินค่ะ นี่คือออเดอร์ของคุณ โอ้กล่องหนักจัง ฮะเธอสั่งอะไรไปเหรอ อ๋อมาดูกัน ในนี้มีสิ่งที่ฉันสร้างเตียงในฝัน ว้าว เป็นไม้ชิ้นใหญ่มาก วางไว้บนพื้นดีกว่า เธอทำอะไรนะ เอ้าเธอเพิ่งตกลงไปในกอง เยี่ยม ไม้ละแนง โอ้ชิ้นใหญ่มาก อืม เกือบเสร็จแล้ว และแน่นอนเครื่องมือ อ๋อเจ็บจัง งั้นเอากล่องออกไปดีกว่า มันขวางทาง เธอจะทำอะไรอีก ช่างน้อยแมรี่ เริ่มทำงาน แล้วจะมาต่อมันแบบนี้ และแบบนี้ ออกมาดูดีนี่ มันจะออกมาสวยงามเร็วๆนี้ ใช่ ฉันเกิดมาเพื่อสร้าง เย้ เตียงสองชั้น ฉันฝันแบบนี้มาตลอดเลย ว้าว เตียงของเธอดีกว่าของฉันอีก ปิ๊งไอเดีย ตอนนี้ของฉันต้องดีกว่า ซื้อเลย ใช่ ตอนนี้ก็รอเดลิเวอรี่ มันมาแล้ว ไงทุกคน นี่สำหรับเธอ เอาเข้ามาเลย วางให้ดีๆ ว้าว สวยจัง แน่นอน ต่อเตียงเสร็จแล้ว ต่อด้วยตกแต่งนิดหน่อย และเพิ่มไฟ รูปน่ารักน่ารักทำให้มีความสุข และตอนนี้ก็มาเปิดมันกัน ใช่ มันออกมาดูดีมาก ว้าว เช็ดน้ำลายหน่อยเพื่อนบ้าน งั้นใครมีเตียงที่สวยที่สุดกันนะ โอ้ มันเจ็บ แต่เพื่อนบ้านทำอะไรอยู่นะ ห้ามแอบดูจ้า อืม แล้วฉันจะทำอะไรดี ปิ๊งไอเดีย ฉันจะไปหาของตกแต่งจากทุกที่ เช่นผ้าม่านพวกนี้เหมาะมากเลย และผ้าคลุมโต๊ะนี้ก็เหมาะ ถึงแม้ฉันจะไม่มีเงินมาก แต่ฉันก็มีจินตนาการ เยี่ยม ออกมาดูดีไม่น้อยไปกว่าของเจนนิเฟอร์เลย โอ้ย แมรี่ ทำไมเธอถึงโยนอุปกรณ์ไปมาแบบนี้ เธอไปเอาผ้าม่านสวยๆมาจากไหนกัน ตอนนี้ผ้าคลุมโต๊ะจะออกมาเป็นอะไรที่สนุกสนุก ว้าว มันเป็นเปลที่ยอดเยี่ยมเลย แถมยังสบายอีกด้วย ไงเพื่อนบ้าน เป็นไงบ้าง เออเบื่อจัง เป็นไงเดีย ฉันจะออเดอร์อะไรเจ๋งๆ แมรี่ต้องอิจฉาแน่ๆนี่ค่ะกำลังจะไปเปิด สวัสดี ออเดอร์ของคุณมาแล้ว ติดตั้งเลย ตรงนี้และตรงนี้ ได้เลยฮะ ติดลำโพงสองตัว อีกอย่างก็คือไฟ ให้บรรยากาศเหมือนปาร์ตี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ไม่ต้องทอนค่ะ ขอบคุณ บ๊ายบาย ฉันกำลังรอพวกเธอที่ปาร์ตี้ของฉัน ไงสาวๆ ดูบ้านฉันสิสวยไหม ว้าว เยี่ยมไปเลยเจนนิเฟอร์ นี่มันสบายสุดๆเลย เรากำลังมีปาร์ตี้ส่วนตัวห้ามคนนอกเข้า งั้นก็ถึงเวลาสนุกแล้ว โอ้ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว มันลงมือกัน งั้นก็ ผ้าคลุมโต๊ะ ตามด้วยจานชาม และเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของฉัน เธอกำลังทำอะไรอยู่ มาเปิดเพลงให้ดังขึ้นดีกว่าอ๋อนี่มันอะไรกัน เป็นยังไงบ้างล่ะแมรี่ พอกันที ถึงเวลามาตรการจริงจังแล้ว ยามคะหนูอยากร้องเรียนเกี่ยวกับเสียงดังในห้อง โอ้นั่นสำหรับฉัน สวัสดี มีปัญหาอะไร มากับหนูสิคะ หนูจะแสดงให้ดู พวกเขาอยู่นี่ เสียงดังมากๆเลย
Okay.
เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหากัน เกิดอะไรตรงนี้ นี่คุณคือใคร มีคำร้องเรียนเกี่ยวกับพวกเธอ ฉันรู้ว่าต้องแก้ปัญหายังไง รับไว้สิ งั้นก็เยี่ยม ฉันว่าฉันพร้อมปิดหูปิดตา ไปก่อนนะ นี่มันอะไรกัน อ๋อ ฉันมีความคิดอย่างอื่น ฉันมีอะไรนะ ลูกโลกเจ๋งๆนี่ และตอนนี้เรากำลังจะทำบางอย่างที่น่าสนใจ ฉันมั่นใจว่าเจนนิเฟอร์ต้องอิจฉาสุดๆ เยี่ยม และเราก็แปะด้วยกาวบนลูกโลก ว้าว นี่เป็นลูกบอลดิสโก้ที่เจ๋งไปเลย ตอนนี้บรรยากาศแบบปาร์ตี้ก็อยู่กับฉันแล้ว เย้ ส่วนซีดีที่เหลือเราจะตกแต่งไว้ที่ผนัง เยี่ยม ห้องของฉันวิบวับมากๆเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเสียงเพลง อืม ฉันขอสนุกหน่อย มันจะเสียงดังนิดนึงนะ อืม เกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าว ไปหาแมรี่กันเถอะ ไง เรามาหามาดูว่าเธอมีอะไรที่นี่ มันเจ๋งมากเลย จะทำอะไรอีกดีนะ อ๋อเป็นไอเดีย มีกล่องเจ๋งๆอยู่นี่ และหลอดไฟพวกนี้มันก็เจ๋งมาก และตอนนี้ฉันก็ต้องการสายไฟ เยี่ยม ไฟสวยๆตอนนี้ก็พร้อมแล้ว แค่ต้องเอามาตกแต่งไว้รอบๆ เธอจะทำอะไรนะ เย้ น่าดูสุดๆ มันเจ๋งมากเลย ฉันรักบ้านของฉัน พอกันที พนักงานเหรอคะ มาเร็วๆค่ะ
Okay.
ฉันต้องการทุกอย่างที่ส่องสว่างได้ ไม่ให้น้อยหน้าไปกว่าเพื่อนบ้านของฉัน ใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ เยี่ยม มันทำงาน
Thank you.
นี่สำหรับคุณ ขอบคุณมาก ว้าว สวยจัง สวยกว่าของเธอใช่ไหม โอ้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะ ไฟไหม้ เราต้องใช้ถังดับเพลิง เราจะต้องดับไฟกัน ไม่ต้องห่วงนะเจนนิเฟอร์ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว ฮะ เรียบร้อย แต่บ้านของฉัน พังหมดเลย เสียใจด้วยนะเจนนิเฟอร์ แต่เธอมาอยู่ที่บ้านของฉันได้นะ
Okay.
ก็ได้ ไปบ้านของเธอกัน ที่นี่มันเจ๋งมากเหมือนกันใช่ไหม ใช่เลย นี่มารู้จักเพื่อนของฉันสิ